เอาละวันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มตามเสี่ยเกียงกันนะฮะ วันนี้ซื้อมาแล้ว2กล่อง คาดว่าน่าจะได้ แอคกับแซนคิง นะแซนคิงตัวนี้ แล้วก็แอคตัวนี้ เอาเลย เริ่มเลยแล้วกัน ฮึบ ไป โอ้ เอาเชียแอค ไอ้สัตว์ฮักกา เรียบร้อย โอเค เปิดกล่องที่2แล้ว 1 2 3ไป เฮ้ย แอคจริงด้วยเว้ยสัตว์